ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สิดเบ็ดคือเก่าพี่น้อง สิดเบ็ดปลากดคือเก่าหันละพี่น้องเอ้ย มาลองมึงเด้อมีเด้อพี่น้องเด้อลงมาไต่มื้อนี้ ทางไต่พี่มื้อนี้ มาลองมึงเป็นไดมันสิมานอยู่บ่ทางนี้ แต่มีป่าอยู่บ่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ลมได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ลมอยากแห้งอยู่ จักสิเอาเรือไหวบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง มาลองมึง มาลุ้นเป็นไดก็ได้ ได้พออยากพอกินก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ อย่างบ่ได้ก็ได้ ไป ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาอีกพี่น้อง เงียบสัน เงียบบาดนี่ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้ว ดี เอาแล้วเอาแล้วหานโอ้งามงามงามรุ่นนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ได้การนี่ดิ เอา เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอา เงียบ ติดแล้วบาทนี่ โอ้ถูกกำลัง ขี้ดื้อเด้รุ่นนี้ นี่ดิพี่น้อง กำลังขี้ดื้อรุ่นนี้ <laughs> เอาเก็บก่อนพี่น้องเลย เอา เงียบเลย เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้บักใหญ่พี่น้องบาทนี่ เอา ดิ เอ้ยในการพี่น้องรุ่นนี้ บักใหญ่เลย เอาเก็บก่อนพี่น้องเลย เอาอีก นี่ปลาตัวใหญ่ ก็เสียน้อบาทนี่ ปลาถึกพี่น้องเลย ให้ดิ โอ้นึกว่ามัน กอไม้ได้ดีนี่ แต่แค่ปลาถึก ดิพี่น้อง ถูงามอยู่ไร เอาเก็บก่อนพี่น้องเลย ทดสอบเบิ่งน้ำปลานี่ ดิได้อยู่พี่น้องเห็นตัวหนึ่งได้นี่ น้ำปลานี่ เอาเก็บก่อนพี่น้องเลย เอาอีกดูพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องเอ้ยดีโอ้งามงามงามรุ่นนี้ โอเคเลยพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้ โอ้คือแบบนี้ ดีพี่น้อง ถูงามอยู่ ไงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอา อีกดู น้ำมันกระตื้นน้ำอันนี้ มันก็เลย ปลาโบราณบ่หรือจังได้ น้ำตื้นไหล เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว โอ้น้ำตื้นพงามอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นะ ได้การอยู่พี่น้องดิตัวปลา งามๆอยู่พี่น้อง เอา เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอาอีกพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว โอ้โหกำลังขี้ดื้อรุ่นนี้ <laughs> กำลังขี้ดื้อดีดิ ตัวปลาเอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอาอีก ปลาน้อยบ่เอาเมื่อกี้นี่ ปลาน้อยอันนี้ ปลาตัวใหญ่มันห่วยลู่ใส่รถดอก โอ้ติดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> งามอยู่รุ่นนี้ใคร อยู่ ดี ใครอยู่รุ่นนี้งามๆเอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอาอีกพี่น้องเอ้ย ทีละบาทนี่ ดีโอ้ย กำลังงามๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้ พอดีงามๆนี่ดิตัวปลา เอาพี่น้องเอ้ย เก็บก่อน เอาอีกพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง ขึ้นได้บ่ป่านนี้ โอ้ย ยังอยู่เนาะนึกว่ารุดแล้ว <laughs> โอ้นึกว่ารุดแล้ว ยังอยู่พอดี ดีได้การอยู่พี่น้อง ดีเอาตัวงามๆเก็บก่อน เอาอีก ปลาน้อย ตีแล้วบัดนี้ ตีแล้ว โอ้กำลังขี้ดื้อ <laughs> โอ้ยกำลังขี้ดื้อรุ่นนี้ ดี ดีกำลังขี้ดื้อพี่น้องเลย เอาเก็บก่อน เอาอีก ติดแล้ว โอ้งามรุ่นนี่ใครอยู่ ใครอยู่ใครอยู่รุ่นนี้ดี ได้การอยู่พี่น้องรุ่นนี้ เอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอาอีก นั่น ขึ้นได้ปะเนาะ ดีโอ้ยกำลังขี้ดื้อ <laughs> กำลังขี้ดื้อ โอ้ ดีดีกำลังขี้ดื้อพี่น้อง เอาเก็บก่อน เอาอีก เอาแล้วเอาแล้ว ดีโอ้ยกำลังขี้ดื้อรุ่นนี้ก็ได้ ดี เอาเก็บพี่น้องรุ่นนี้ก็ได้ เอาอีกก่อนนะ บ่ติด ขึ้นได้บ่เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย ของ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ โห ปลาตัวใหญ่เนาะ โอ้ ดี คือรุ่นนี้ ตัวใหญ่อันนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย อีกเอาอีกมองนี่ มืดเลยบ่คือเงียบบาดนี่ มืดเลยบาดนี่ พี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้นึกว่ามืดแล้ว <laughs> ยังอยู่เนาะ โอ้ได้หลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ ดี เอาพอดีงามๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย เก็บก่อน เอาพี่น้อง ตื่นขนาดไหน <laughs> ทดสอบ โอ้ พอดีใจหายพอดีขี้ดื้อ <laughs> พอดี โอ้เอาพี่น้องเอ้ยเอา ไม้มันมีแน่อยู่นี่ บ่ติดโอ้ยปลาน้อยอันนี้ นี่กระตูด ใครเนี่ยมันติดโลดนี่อันนี้ งามอยู่พี่น้องเอ้ย งามอยู่งามอยู่ ใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอาอีกดู มองเก่านี่ เอาแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้นี่รุ่นนี้ได้การเลยพี่น้อง รุ่นนี้โอ้ คือรุ่นนี้ดี โอ้ใหญ่อยู่พี่น้องรุ่นนี้ โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเก็บก่อน เอา ย้ายมองบ้านนี้พี่น้องมามองนี้เพิ่ง มีไม้อยู่พื้นก็ได้ เป็นไง จะมีป่าบ่ คือมีไม้อยู่นะ โอ้ติดอยู่บ่เลยโอ้ติดเนาะ โอ้ปลากดน้อยอันนี้ กำลังขี้ดื้อ รุ่นนี้ นี่ดิ <laughs> กำลังขี้ดื้อ เอาเก็บก่อนพี่น้องเลย มาพี่น้อง มีไม้อยู่หน่อยหนึ่ง น้ำกับบุลึกดอกมีป่าบ่บูนี่ น้ำก็ขึ้นพอน้ำลดดู มีดอิ่มซิม บ่มีป่าเลย เงียบเก็บเลย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วโอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ คือแบบนี้ อันดี ได้การพี่น้องบักใหญ่เลยอันนี้ ใครอยู่ เอาเก็บก่อนพี่น้องเลย ไปพี่น้องมาเมื่อบาทนี่ พอแรงเลยแหละพี่น้องเอ้ย แล้วแรงอยู่ดอกมือนี่ ได้กระบอกหลายเท่าไหร่พอดีได้กินแรงแหละพี่น้อง <laughs> มาเมื่อพี่น้องเอ้ย นี่ปลาก็ได้แน่อยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้พอได้กินอยู่ดอกซ้ำนี่ ดูดิ ปลา อายุได้พี่น้องเอ้ยดีกว่าบ่ไป พอได้อยากได้กินพี่น้อง หาอยากหากินก็ได้ นี่ดิ ในการอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ก็ได้ นี่ ปลาตัวงามๆกัด พอมีอยู่ ตัวใหญ่แน่ก็มีอยู่ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ